น้ำลายแตกกันเลยทีเดียว
นี่ครับ
เฮ้
อืมสุดยอด
ย สดกว่านี้ก็ลงไปกินในทะเลแล้วครับ เป็นไงบ้าง ลองอร่อยภาษาเหนือดิ
อืมล้ำขนาด
อืมเป็นไงบ้าง
หอมครับ นั่น ขอนี้นะ
อืม น้ำลายแตก อยู่ เอา สุดยอด
ซ้ายซ้าย
โอ้โหเอายักษ์ถือถ่าย โชยโชยดิ เดี๋ยว เอออ่านี่ ดูชัดๆครับโอ้โหไซส์นี้น่าจะมีสามสี่โลอ่ะโอ้แจ๋วเลยอ่ะ สวัสดีครับวันนี้เป็นทริปเฉพาะกิจนะฮะ วันนี้มากันกับที่ทำงาน หลายคนเลยวันนี้มาประมาณสิบคนฮะ กับเรือของไต๋เล็กโชคอนันต์ฮะที่ปากน้ำวันนี้น่าจะออกไกลหน่อยเพราะว่าเป็นเรือใหญ่เรือใด วันนี้ทีมงานก็จะประมาณ หลายคนอยู่ฮะนี่
เฮ้ยหมึกมันตกได้กี่โมง
หมึกตกได้ทั้งคืนเลย
ทั้งคืนเลย
อ่าเดี๋ยวรอเขาได้ก่อน อันนี้เป็นใหม่ทั้งหมดฮะไม่เคยตกทะเลเลย มี ใหม่ทั้งหมดก็มาลองเทสกันดูฮะหาประสบการณ์ชีวิตหน่อย เดี๋ยวคืนนี้มาดูกันว่า ใครจะเป็นยังไงใครจะอ้วกใครจะเมา
ได้แน่แน่
ตอนนี้หน้าเรือทำอะไร ว้าว มาทะเลครับตกปลาแซลมอนกิน
เออเพิ่งตกได้พี่
อ่าวไทยมีแซลมอนครับ ไหนหมดอายุไม่แรงเลย
อาโชว์นะโชว์
ตกมาสดๆครับนี่ครับ
กินโชว์หน่อยนะกินโชว์หน่อยนะ
สดๆครับนี่ไม่มีเกล็ด
แรงฮะครับสุดยอด
อืม
ต้องเอานี่ใส่เยอะ
อื ม อันนี้คืออะไร วาซาบิที่น้ำหมอที่คุณบอก
ๆไอกระป๋องมีที่ใส่ตรงนี้นะ มีตะกร้าใส่อยู่
โน่นนะพี่เลอะ โน่นนะภาษีเราอยู่โน่นนะพี่เลอะเห็น
อันนี้มันมืดไงเพราะมันย้อนแสง
หน้าเราดำ
อันนี้เหมือนวิ่งไปหากรอบเบ็ดแหละ
เดี๋ยวมาดูเซียนลิ้นนะว่าเซียนลิ้นทำอะไร
มัดเบ็ดครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ
ทำอะไรครับเซียน ทำอะไรนะ
มัดเบ็ดครับชุดชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อืม โอ้โห
ปลาเก๋าอย่างเดียวรอบนี้
ดูดูคำเข้าไว้นะปลาเก๋าอย่างเดียวนะเดี๋ยวดูนะ ทั้งเรือมีมัดเบ็ดเป็นอยู่สองคน
เบ็ดไม่ได้ตกเลยอ่ะ
โอ้โหดูอุปกรณ์ครับเพียบเรียงกันสวยงามเป็นไงล่ะ อืม อืม มือโปรมือโปรเหมาะสมเหมาะสม มีอยู่ก้อนหนึ่งโอ้ยก้อนใหญ่ด้วยก้อนนี้ คืนนี้น่าจะรอด โอ้ ถึงแล้ว อ่ากับข้าวมาแล้วกับข้าวมื้อตอนเย็นฮะ โอ้
อร่อยอร่อยอร่อยครับ
ไข่ทอด
จวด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 
กะเพราหมู ตอนนี้ เริ่มโคงโคงเคงเคง อลิน ปลาปลาใหญ่ๆยังไม่ได้ฮะได้ปลาเล็กปลาน้อย
อุตส่าห์ได้ปลาตัวแรกกับเขา ได้ครึ่งตัว
ไวนะแป๊บเดียว
อืมเดี๋ยว มา กินข้าว เอาแล้ว น้องใหม่เอาแล้วครับน้องใหม่ดูที่ตัวอะไร
อยู่อยู่อยู่
ฮะ
อยู่อยู่
ตัวอะไร
ไม่รู้ตัวอะไร
เห็นตัวยัง โอ้ ข้างตะเภา
แย้ม
เอาผ้าเอาผ้าจับ
ไม่ต้องถามเลยเดินไปเดินไป
อ่าตอนนี้
เดิน
กำลังจะหว่านหมึกรอบแรกฮะ
ลงใน
ทุกคนนั่งกันลุ้นมากเลยดู
มากเลยเพราะเบ็ดเราไหม เอาเรา
แต่มันตกไม่ได้แล้วครับ
ตัวลอยขึ้น ตอนนี้ปลาเล็กมาเต็ม
เอาเอาเลี้ยงให้ตัวนั้น
ไม่ขึ้น
โฉบมากินปลาเล็กนะเนี่ยปลาไอ้ใหญ่นะเหรอ
หว่านเทสก่อน
เอาเลยเอ้ย
ไอ้หลีปลาจะขึ้นไหมวะปลาไม่ขึ้นบ้างละ
เบิดเลย อ๋อ
หนึ่งสองอึ๊บไปแล้ว ตอนนี้แหไปแล้วครับ
เอาเปิดไฟ
เปิดแล้วโอ้โหลูกปลาเต็มเลย หัวแข็งเพียบหัวอ่อน มีไหม มีไหมครั้งแรก
เนี่ย
ปลากระโดด
เต็มเลย
เต็มเลยโอ้มีหมึกแล้วเราดูตัวหมึกหน่อย
ได้ปะ
ได้ได้แล้ว
ได้ หนู ว่าทำงานอยู่
อืม แต่ทำไมไม่กินโยเลย
ว่าทำงาน จ้ะสวัสดีครับ สวัสดีครับประโยชน์
ได้อยู่ฮะได้อยู่ประมาณสักหกเจ็ดตัว
สวัสดีครับ ว่าทำงาน
อืม
เฮ้ยนี่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เจี๊ยบ
เคยสดๆอ่ะเออ
เจี๊ยบลางานยังพรุ่งนี้บีลางานแล้วนะ
มาแล้วหมึก เรียบร้อย
เคยเห็น
นี่ข้างหลังเนี่ยแทงปุ๊บเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสีเลยแสดงว่ามันตายแล้ว
อ่า เนี่ย
อ่าอย่างนี้อย่างนี้
ยอดอ่ะ เออนั่นแหละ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  ไม่เปลี่ยนสีแล้วอ่ะ
อืม ปึ๊บขอขาดละ
มาเป็นประโยชน์เลยเล่
อืมโอเคตอนนี้ ระวังระวังคือขี้ข้างในมันจะดำเนี่ยเห็นไหม
มันพ่นออกมาอย่างเงี้ย
อ่า พยายามผ่าไม่ให้โดนขี้ ได้ได้ไหม
อ๋อ
ผมขอขอครีมเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ครีมให้นั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไปสันหลังมัน
เราต้องด้านข้างอ่ะ
เนี่ย
โอ้ทำเถอะ
เอาพี่ไปทำอะ
เออ
เอองัดอย่างงั้นเออ
อ่าค่อยๆแตะไปงี้ก็ได้
เออ
งั้นเดี๋ยวขี้มันจะแตกเห็นไหมมันจะมีหมึกอยู่ข้างในอ่ะ
อ่ะแล้วปรุงยังอ่ะ
โอเค โอ้ตัวนี้ไข่ปะเนี่ย
ซาชิมิยัง
โอเค งั้นก็แหวะ โอ้ไข่ด้วยโหต้มเยอะจังเลยเนี่ย
กินได้ไหมไข่อ่ะ
มันกินดิบไม่ได้เลย
เดี๋ยวล้างกัน
ไม่ต้องหรอกพี่ดีเอาเลย
อืม จากนั้น
จากนั้น
จากนั้นก็ดึงตรงนี้ โอ้ย อืมแล้วก็ลอกออกไปอย่างนี้ ปึ๊บ ตรงนี้รูดทิ้งไปเลย เดี๋ยวหาอะไรมาใส่ได้ไหมใส่ก็ได้ โอเค จากนั้น จากนั้น เอาเนี่ยหนังเนี่ยลอกเลยออก อ่าลอกเนี่ยอ่าลอกเลย
ทำไม่ได้เดี๋ยวหาวัตถุดิบให้นี่ ข้าวออก ออกยากจังเลย
นั่นแหละลอกไป นั่นแหละสวย
โอ้หนังออกด้วยไปเร็ว
ต้องโศกไวขนาดนี้เลยวะอาจารย์ มันทำพูดเองเหรอแต่มันจะกินเนี่ย
ถ้ามันกินกินเลย
ถ้ามีฟองเอาแล้วเนี่ยเนาะ
โอเค โยนโยนฝากเสียบโน่นนะ
ไปไหน
เสียบไปตรงเนี่ยตรงกับของเขาแหละเออ โอเคสวยงาม เฮ้ยอันนี้ไม่ทิ้งเนี่ย อันนี้ปีกมัน
ได้
ปีกกินได้เนี่ยปีกมันเขาเนี่ยปีกมัน เราดึงปีกออกมาก่อนเนี่ยปีกเนี้ยฉีกออกมาเลย อ่าและ
โอ้ว่าเบิ่งยูทูบมาบ่เบิดแท้ๆว่ะ
โอเค
บ่ได้เบิ่งเลย
แล้วก็ อันนี้ อันนี้ก็ปาด
ยอดเลยอ่ะ
มือเด้อ
ปาดนี่ นี่
แตกย่อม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 เลยอ่ะ
เชฟมาสอนงานแล้วเชฟมาทำอะไรกินวะ
เนี่ยปาดเอาลูกตาออกก่อน
วาซาบวาซาบ
มันยอดนะ
อันนั้นวาซาบิไหม
โอเค
ให้แดงกินนะ
แล้วก็ ฟันมัน บีบออกงี้ออกเลย อ่า บางคนเขาก็กินนะ ปากกับหมึกอะใครคิดไหม โอเคตอนนี้ได้ละ
หั่นเลย
หั่นจะหั่นแบบไหนก็แล้วแต่เลย
ฮะ
เอามาลองมาลองมาลอง โอ้นี่อ่ะชิ้นนี้แหละสุดยอด
หายไปไหนแล้ววาซาบิ
นี่ครับ ปลาหมึกสดๆกินต้องปีกมาเลยลอกหนังออกก่อน
กินเลยเยอะๆเอ็มมันจะได้ขึ้นจมูก
ไอ้นั่นวาซาบิเหรอ
วาซับ
นี่แหละวาซับ
อ้าว อ้าวดูดไปแล้วมันดูดมันดูด
วาซาบิรวมกับอันนี้ไง
กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
นี่นี่ต้องใส่อย่างนี้
อืม
นี่ต้องถ้าชิ้นแบบนี้กำลังอร่อยนะ
กินดูตัวเอ็ม
เอานะ
อืม
เฮ้ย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  จวดจวดไหมนะขึ้นไหมเนี่ย
เอ็มจะกินให้ดูครับ
โอ้โหหนวดมันยิบยิบเลย
หนวดยิบยิบเลยนะเต้นดึบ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  เป็นไงบ้าง
ยำคันนา
ไงนึบนับไหม
ติดอยู่ตรงลำคอเลยหนวดมัน
แต่มันเหมือนมันจะเหนียวเหนียวไปหน่อย
อืม
แสดงว่ามันแก่แล้ว
ไม่สด สดโดนไปกินในน้ำเลย
ต้องใส่ ต้องต้องเอาขึ้นมาแล้วกัดเลยอ่ะอันนั้นคือสดจริง
ถูกใจเอ็มครับถูกใจเอ็ม
ไตลินสดกว่านี้มีไหมไตลินเออ
อือหือชิมเข้าไปอีกทีเป็นไงครับ
อืม
คำที่สอง
หลังขนาด
อันนี้อันนี้คนตกได้คนตกได้อืมตัวใหญ่ตัวใหญ่
วันนี้ทำแต้มแล้วครับ
วันนี้คนที่สองตกได้หมึกแต่ปลายังไม่ได้เลยวันนี้
อ่ะ
อ้าว
เออ
อ่ะยักษ์โชว์หน่อยยักษ์โชว์หน่อยดิ
ยอด
ยักษ์โชว์หน่อยดิเออแจ๋ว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  อ่าไปใส่
นี่สาย
ขังขังไว้ก่อน เฮ้ยลิงก็เอาเว้ย เอาไม่ได้แล้ว เอายักษ์โชว์หน่อยดิ อย่าไปใส่ถังนะเอาใส่ข้างนอก
ยอดอ่ะ
ถ่ายรูปกัน
ตัวนี้
โอ้
จะแล่ได้เหรอวะ
ฮะ
แล่แล้วมือกระดอง มันเหนียวที่ผายนะ
หอมไม่ใช่นะกระดอง
ดอง ดองเหรอวะ ดอง
เป็นโลเนี่ยถึงไหม
เหลือครึ่งโลขอยืมเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยข้างตัวน้อย
เฮ้ยไอ้นี่
ใหญ่เลยนะอาจารย์
อะไรวะ
ทำไมมันติดข้างวะ
เฮ้ยสีขนใหญ่
กินได้ไหมเนี่ย
สีขนใหญ่
นี่แหละ
เนี่ยเออ อืมอันนี้คือเผาปลาเอ้ย burn ไฟ ได้สีขนใหญ่มาลอง burn ไฟเนอะไต่เจ๊ก
ไอ้เหี้ยหรือมอง
อุ้ย โห อันนี้หัวหมึกกระดองนะ เผาไฟ
เอาเขียงเลยครับ
เอาเขียงมาด้วย นี่เชฟเจ๊กเชฟเจ๊ก
ปีละหนเหรอ นี่
ความสวยงาม มีเชฟยนต์หั่น ใส่ น้ำจิ้มใส่วาซาบิวาซาบของหม่อมถนัดแดกใช่ไหม
หม่อมถนัดแดก
โอ้โห หัวหมึก อย่างสวยอ่ะ เผามาอย่างสวยด้วย
หอมเลยอ่ะ
อืม อันนี้หมึก burn นะครับ หมึกกระดอง burn น้ำจิ้มวาซาบ น้ำลายแตกกันเลยทีเดียว เฮ้ย
สุดยอด
โอ้
หนวด
อ่า ให้เอ็มลองบ้างเอ็ม นี่หัวหมึกกระดอง burn นะอย่างอร่อยอ่ะ อืมอย่างกรอบอ่ะ สดกว่านี้ก็ลองไปกินในทะเลแล้วครับ เป็นไงมั่ง ลองอร่อยภาษาเหนือดิ
ลำคนตา
ไงบ้าง
หอมครับ
ต้อง burn ให้ นั่นก่อน
อืม
กรอบกว่านี้นะ
อือหือ
อร่อย
น้ำลายแตกคนถือกล้องยังน้ำลายแตกเลย
อร่อยอร่อย
อ่านะ
จวด
จวดจวดจวดโอ้ยเนี่ย
รอ
ลำ ยอดเลยอ่ะเดี๋ยวขอลองสักชิ้นนึงฮะ ที่ไหนดีไป อืมจิ้ม อืม เข้าปาก อืม ว้าว อร่อยอืมตอนนี้ พอบลือหมึกมีไข่ฮะเอาเอาไข่หมึกมา
เบิ้ลไก่หมึก
burn นะ ไข่หมึก
ว้าว น้ำใหม่
แตกเลยเอาให้เกรียม สุกหน่อยสุกหน่อย
โอ้แตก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 
อืม อุ้ย อุ้ยเชี่ย อ้าวทิวครับทิวลองเป็นคนแรกนะฮะ
อืมจาน
ไข่หมึก burn
อืม
เอาละครับวันนี้
โอ้ดูครับนี่ เป็นเม็ดๆเลยฮะโอ้โหจะเสียนะ
อืม
ทั้งคำเลยจาน
ไม่หรอก ไข่ปลาคาเวียร์จาน
ช้อนไหม ไปขนาดนี้แล้ว
เออ
เอาละครับจิ้มน้ำจิ้มครับ
รสชาติเป็นไงจาน มัน
ปลาเข้าไปเป็นไง
อืม
เป็นไง
อืม
มันกรึบกรึบกรับไหมไม่เคยไม่เคย
มันมันมัน
มันนะ
มันมันเหรอ
มันมัน
ไม่ไม่เคยกินไข่หมึกแบบอย่างนี้ทิ้ง
อร่อยครับอร่อย
นะครับลองนี่ครับ
อืม
สุดยอดครับ
อืม ไง
อร่อย
อร่อยเหรอ
ทีนี้ต้องลอง
อ
อร่อยอร่อยโอ้ย
ร่อย
เอาเอาลองลองดิ ลองสักอันดิ
ลองลอง
หอมหอมหอม
ได้ได้
ปลายมันก็ยังดีกว่า
เอาแล้ววะ ขี้เคอแตกแล้วเนี่ยกู โอเค
โยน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 วัดได้หน่อยเอาไป วัดเลยวัดเลยวัดแรงแรงแรง เอ้ย ลองไว้ ได้ได้
อืม มัน อร่อย ตอนนี้ได้อังเกยมาหนึ่งตัว
อะไรนะ
เชฟประจำประจำเรือได้ทำการแล่เรียบร้อย <laughs> ทำซาซิมิ อืม อังเกยเผาโอ้ โอ้เขียงเขิงไหมไปแล้วครับพี่น้อง
ไม่น่าล่ะ
อืม เชฟยนต์ ขอบ้างยนต์
พอ
อืม
เบิร์นดีกว่า
จัดเลย
นะ
จัด
ขอเทคกันนะครับ
จัดเลยจัดเลย
สุกๆแบบ
เพราะว่าแบบเนี้ยมันจะน่ากว่าปะมันจะหอมหอมกว่าปะเพราะว่ามันต้องอีกนั่นนะแค่ปรับยากไงปะ
อืม หอม หอมแล้วสุก
ของปล่อยนะ
ต้องอีกด้านหนึ่งพี่
เอาแล้วยักษ์เอาอีกแล้วครับตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่สามป่ะ ตัวที่สามตัวที่สี่
หมานมากครับ
โอ้คันนี้หมานสุด
เฮ้ยหัวข้ามไม่เอาเลยนะคันนี้
ๆอ่า ค่อยๆเล่นไว้ ดูคันนู้นแหละมาห่างๆนะ น่าจะมีไซส์อ่ะ ตัวเดิมตัวเดิมเกยใหญ่ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเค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 
เฮ้ยตัวนี้ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฉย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  เฉยเฉยเฉย ตัวนี้ก็แท็กมาแล้ว อืม อยู่ เอา
โอ้มี
สุดยอด โอ้โหเอายักษ์ถือถ่าย โชยโชยดิ เดี๋ยว เอออ่านี่ ดูชัดๆครับโอ้โหไซส์นี้น่าจะมีสามสี่โลอ่ะโอ้แจ๋วเลยอ่ะ ตอนนี้ประมาณตีห้าครึ่งครับ ปลาก็ยังขึ้น นานๆทีแต่ก็ตัวใหญ่ๆ ยักษ์ซัดไปแล้วสาม ใกล้จะเช้าแล้ว
ไอ้แจ็คมันได้นี่มานะเก๋าอ่ะ
โอ้โหครับตอนนี้เอ็มล่อเขาแล้วไม่รู้ตัวอะไร
มิดมีเบ็ดมัดไว้
<laughs> เฮ้ยโฉมโฉมโฉม เฮ้ยเปียใหญ่ว่ะ
มีเบ็ดมัดไว้
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเอาสวิงสวิงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยไม่ใช่ไอ้ขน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  เอาเดี๋ยวเอา
สวิงใหญ่อยู่ไหนช่วยกันหน่อยดิครับ
เอาเอาสวิงให้พี่ก่อนสวิงก็ได้
ทางนู้นปล่อยมาทางนู้นปล่อยมาไม่ไม่เข้าหรอกมั้ง
โอ้
เปิดนี่เปิดตัวปีดเนี่ยไม่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่ามาเอาใครเนี่ย
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวิงใหญ่
สวิง
เปล่าให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของใครอ่ะ
อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นสวิงอยู่ฝั่งนู้น
โอ้พันเขาเละเลย เอาแล้วครับ เดี๋ยวโยนจะได้ปลาอะไร
ต้องตัดเบ็ดออกแล้ว
เข้ามา ดูยนได้ปลาอะไรครับ สามสิบเมตร เพลินแล้วคุยกันถึง เอาครบทุกตาเลยอ่ะ
ถ่ายรูปหน่อยดิ
เอาครบทุกตาเลย
เดี๋ยวหากล้องกัน
โอ้นี่สิงปลาเล็กแท้ๆเลย วุ้ยเกือบครบอ่ะขาดตาเดียวอ่ะ เอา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 ปลาพวงครับปลาพวง เดี๋ยว เอา
เราได้ปลาทอดแล้ว มันไม่เสียแต่ว่า
เอามาดูเชฟมาดูเชฟ เชฟแร่ ไอ้เปี้ย
ว่าไงเชฟ
โฉมน้อย
ลองมา ซี่โครง ติดไหมน่ะ
โอ้ย สุดจัดอ่ะ
กลับแล้ว กลับมาก็ แดกอย่างเดียวเราอ่ะอ่านี่ดู
ดูดูผลสำเร็จ
เรา เราไม่เน้นปลาเราเน้นหมึก โอ้ ตายแล้ว
แดกอีกแล้ว
มือดำเลย
ไหน
ดูโบเลย เอาครับมือดำหมดแล้วตอนนี้
เล่นหมึกนะครับ
เอาหมึกต้มน้ำดำเราอยู่ไหนนะ
เรายังไม่ได้กินต้มดำเลยนะ
ลุงทำอะไรกิน
อันนี้มัน
ลุงต้มปลา ต้มปลากับทอดไข่มั้ง
ดึบดึบ
ดูดูความเหนียวตึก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  สดกว่านี้ก็ลงไปกินในน้ำนะ เดี๋ยวจะให้ดูปลาคร่าวๆก่อนก่อนที่จะไป เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดหน่อยเอ๊บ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  นี่ ปลาแดงเต็มตู้ เหลืองอลาม ยอด แต่ปลาใหญ่อยู่ข้างล่าง ก่อนกลับอีกประมาณไปถึงฝั่งก็ สองชั่วโมง ก็ทำอะไรกินกันระหว่างเดินทาง
อ่านป่ะ
อ่าหมึกแล่เสร็จแล้วดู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  อ่ะ
สุดยอดเชฟ
ก่อนกลับบ้านจัดให้จัดให้หนำ จัดให้หนำใจ
หวานละลายในปาก
หนวดอยู่นะหนวดหนวด
กว่าจะ กว่าจะมีทริปอย่างนี้อีกอาจจะเป็นปี
ปีหน้า
นะ
ปีหน้า
ปีหน้าเหรอ
ปีหน้ามกรา
ไงบ้างคราวนี้
เอาหมึกลงไปลงไปไหม
ดูว่าดูหมึก
หวานหวาน
สุดติ่งกระดิ่งแมว
เยอะกว่านี้ไปไม่ไหว
นี่จิ้มน้ำจิ้ม ป้าบเข้าไป แล้วก็ อือหือ ยอด โคตรหวานเลย
ซ่าซ่า ลงใจ
เอามา
เออ จวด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 
แต่ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยครับ
อ่าทุกคนหลบนะครับ
โอ้โหวันนี้เบิร์ดอีกฮะ ดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แขนเสื้อ
ติดปะวะ มองไม่เห็น
ติดติด ไม่คิ้วเลยเหรอ เออติดแล้วติดแล้วเออแหละโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวโกโปรก็ไม่หรอกนะ
โอ้โห โอ้ย
แค่นี้อร่อย
โอ้ยโอ้ยนี่ครับ
ฝากด้วย
นี่โอ้โหดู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  ดูจ้าจ้าอ้าวชิบหายมีแต่แก๊ส
เอาเอากระปูก่อนเอาจี้
เดี๋ยวเปิดแก๊ส
เอากระปูออกก่อน
ฮะ
เอากระปูออกก่อน
โกโปเอาเอาไม่เอา
ไม่กล้าเปิดแรง
โอ้ย แขนเสื้อโอ้ยโอ้ย
ไม่
โอ้ดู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 
ไม่เอาเดี๋ยว
ตอนนี้
ปลาแดงมาเผา
ตอนนี้หมึก burn ไฟอร่อยฮะ
เออปลาครับ
เดี๋ยวไปไปดูหมึกที่เหลือฮะว่าจะพอไหม
โอ้
กินให้หมด ดู โอ้หมึกก็ยังเหลือเยอะอยู่นะนี่ เป็นไง เมื่อคืนน่าจะได้เกือบสิบกว่าโลอะ ตอนนี้กินกันกระจายเลย เหลือไม่เท่าไหร่ อ่า
นะ เอาปลาเก๋ามา
เออมาเลือกครับตัวใหญ่ไม่ตัวเนี่ย อืมหมึกสดๆตอนนี้หมึกสดๆนะเอาตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่แดกให้หมดเออเท มีตัวได้เหรอ เดี๋ยวเลย
ไอ้ตักใหญ่ๆตักใหญ่ๆใช่ไหม
เออ เอาติดอะไรเขาแล้ว นั่นแหละเอาผมไม่ได้ โอ้ เข้าตา เข้าตาโอ้ยโอ้ยเข้าตา เดี๋ยวจับมือก่อน
ทำไมต้องมีเขตห้ามไหมวะ เมืองเนี่ยเหรอ
เพลียมาก เดี๋ยวจะให้ดูหน้าแต่ละคน
ซ้ายขวากันกลางเนี่ยเหรอ
นึกว่าใกล้ไม่ใกล้ทีไงงานเนี่ย
เออใช่ใช่บอกว่า
เพลียไหม
ไปหา
เพลียไหม
เต็มคืนเลยแหละ
ดูหน้าแต่ละคน ตอนมาล่าเริงกันเหลือเกิน
อยากอาบน้ำมากแล้วนะ
ตอนกลับนี่ไหม นั่งกันเงียบกิ๊บ ไปดูหน้าคนเมาก่อนตอนนี้มีคนเมาคน เดี๋ยวถ่ายหน้าคนเมาหน่อย
เฮ้ยเดินบ่อยไหมเดี๋ยวก็เมาหรอก
กินจะมองคะคลุ้ง
โอ้โห
เป็นไงบ้างอาการทิว บอกอาการหน่อยดิ
มันง่วงนอนครับ
ง่วงนอนมากกว่าใช่ไหมไม่เมาใช่ไหม
เบียร์
ฮะ
เบียร์เปล่า
แก้ตัวแก้ตัว
เต็มเต็มรอบหน้ารอบหน้า
เราหน้าแก้ตัว
ต้องเตรียมตัวดีกว่านี้นะ
ดูครับดูหน้าแต่ละคน อรุณศักดิ์ไปแล้ว อรุณศักดิ์ แซมปิ้งขอเจ็ดใช้คัดเป็นเหตุ
ไม่ต้องอันนี้นะครับเป็นวิดีโอครับของทีมงานอะไรครับเนี่ย
อันนี้ทีมงานอาซาฮีครับเป็นทริปแรกครับเป็นทริปแรก
ทีมงานอาซาฮีเป็นทริปแรกนะครับทุกคนน่ารักมากเลยครับขยันตกกันทุกคนเลยครับ ตกเสือตกสิงตกช้างโอ้น่ารักมากดูปลาเล็กนี่ครับแบ่งกันโอ้โหชื่นใจเลย
มามา test มา test ครั้งแรกมาลอง
ทุกคนบอกรักแม่บ้านกันทุกคนเลยครับหาปลาเล็กไปให้แม่บ้านเอ โอเคครับขอบคุณครับ